ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาอยู่กับเกม Don't Starve Together กันอีกแล้ว คราวนี้เนี่ยก็มาในหัวข้อที่เคยมีน้องๆขอกันเข้ามาก่อนหน้านี้ นั่นก็คือข้อมูลของพวกหมูผู้พิทักษ์ หรือเรียกตามภาษาบ้านเราแบบ in trend in trend นิดหนึ่งว่ากลุ่มหมูปกป้องสถาบันนั่นเอง เพราะว่าพวกมันจะมีเป้าหมายคือปกป้องราชาหมูจากคนที่ไม่หวังดีเข้ามาโจมตีสถาบันอันเป็นที่รักของพวกมัน โดยมีประโยคติดปากว่า ปกป้องพระราชา พร้อมกับวิ่งไปรุมสหบาทาพวกที่จวบจาบสถาบัน หมูผู้พิทักษ์เป็นหมูดุร้ายที่จะ spawn จากคบเพลิงหมูภายใน map ที่มี set piece คบเพลิงหมูเท่านั้น โดย set piece ของพวกมันมักจะปกคลุมไปด้วยต้นหญ้า หรือว่าต้นเบอร์รี่ที่ล้อมรอบคบเพลิงหมูบนพื้นป่าสีเขียวอ่อน แล้วบางเคสก็ยังสามารถพบได้ที่โซนสวรรณา ส่วนในโหมดอื่นๆของภาคเล่นคนเดียวก็จะสามารถพบได้แถวราชาหมูด้วย พวกมันมี HP 300 point ในภาคธรรมดา และ 600 point ในภาค Don't Starve Together และมี damage 33 point ต่อฮิต พวกมันจะคอยปกป้องคบเพลิงหมูที่เป็นตัวแทนของราชาหมูไม่ให้ใครเข้าใกล้ พวกหมูผู้พิทักษ์จะอยู่ใกล้คบเพลิงหมูที่เป็นจุด spawn เสมอ ไม่ว่าจะโดนล่อไปไกลแค่ไหน มันก็จะพยายามกลับมาที่เดิมเสมอ แล้วก็จะคอยจุดคบเพลิงหมูให้สว่างอยู่ตลอดเวลา แต่ไฟจากคบเพลิงหมูเนี่ยจะเป็นไฟที่ไม่ได้ให้ความร้อนนะคะ ในฤดูหนาวอาจจะมาพึ่งตรงนี้ไม่ได้ รูปร่างหน้าตาทั่วไปเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับหมูปกติที่ใส่ผ้าเตี่ยวเฉยๆ แต่จริง ๆ แล้วมันดุนะคะ ถ้าเราเข้าไปใกล้แถวนั้นเนี่ยมันจะเตือนเราก่อนให้ออกไปจากตรงนี้ แต่ถ้าเราดื้อพยายามจะวิ่งเข้าไปใกล้คบเพลิงหมูเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาต่อยเราทันที แล้วก็จ้างเป็นเพื่อนไม่ได้ด้วย ไม่ต้องพยายามนะคะ ระวังจะโดนมันชกหน้าเอาล่อด้วยอาหารบนพื้นยังทำไม่ได้เลย ก็เหมือนแนวหมูชั้นสูงอ่ะที่จะมีพฤติกรรมแตกต่างจากสัตว์ทั่วไป ประเด็นคือขนาดหมูด้วยกันมันยังวิ่งไปต่อยอ่ะคิดดู แล้วมันก็ยังใส่หมวกได้ด้วยนะ แต่ถ้าไม่ว่างจริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปใส่ให้มันหรอก จ้างก็ไม่ได้นะคะ เสียดายหมวกเปล่าๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกับหมูทั่วไป คือพวกมันเนี่ยจะยังคงกลายร่างเป็นหมูปีศาจในคืนพระจันทร์เต็มดวงเหมือนกับหมูทั่วไปอยู่นะสำหรับวิธีการสู้นะคะ แนะนำให้ล่อตัวหนึ่งออกมาสู้ไกลๆจากชาวบ้านเขาหน่อย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันช่วยกันสู้ โดยเทคนิคก็เหมือนกับการสู้หมูปกติเลย คือมันเนี่ยจะสู้ไปจุกไปแบบโคตรจะน่ารำคาญมากๆ เลยไม่แนะนำให้สู้แบบวิ่งตามหลังตามเช็ดนะคะ แต่ว่าให้รอสวนเอาหลังจากที่มันวิ่งมาต่อยเราเนี่ยเราก็โยกหลบ แล้วสวนไปหนึ่งที แล้วก็วิ่งหนี รอให้มันวิ่งมาต่อยเราใหม่เนี่ยเราก็สวนกลับ แล้วก็วนลูปไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตาย ความน่ารำคาญของมันคือมันเนี่ยค่อนข้างวิ่งเร็วพอสมควรเลย ถ้าเราสู้ด้วยอาวุธปกติที่ไม่ใช่คาถาวิ่งเร็วเนี่ยจะตีสวนจังหวะที่มันวิ่งหนีไม่ค่อยจะทัน เลยแนะนำว่าให้กะจังหวะโยกหลบล่วงหน้าก่อนมันต่อยเนี่ยสักนิดนึง แล้วก็รีบตีสวนมันทันที แต่ถ้าเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มีทั้งชุดเกราะทั้งอาหารเพิ่มเลือดแบบเต็ม steam เนี่ย แนะนำให้แทงมันไปเลย เพราะว่าถ้าอยากสู้แบบใช้อาวุธพื้นฐานแล้วก็ไม่โดน damage เลยมันเสียเวลานะคะ รีบฆ่ามันให้ตายๆไปแล้วก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นจะดีกว่า เมื่อมันตายเนี่ยจะสุ่ม drop เนื้อสัตว์หรือว่าตูดหมู แล้วก็จะ respawn ใหม่จากคบเพลิงหมูหลังจากนั้น 4 วัน ระหว่างที่หมูผู้พิทักษ์ตายแล้วก็ยังไม่ respawn ใหม่ ก็จะทำให้ไม่มีใครมาคอยเติมเชื้อไฟให้กับคบเพลิงหมูจนไฟดับในที่สุด เราต้องรอจนกว่าหมูตัวเดิมจะ respawn ใหม่มาเติมเชื้อไฟให้กับคบเพลิงหมูของตัวเอง หมูผู้พิทักษ์ตัวอื่นเนี่ยจะไม่สามารถเติมเชื้อไฟให้กับคบเพลิงหมูของเพื่อนมันแทนได้นะคะ ถึงแม้ว่าคบเพลิงหมูจะสามารถถูกทำลายด้วยค้อน ระเบิดหรือว่าการโจมตีของบอสต่างๆได้แล้ว drop ไม้ 3 ชิ้นแล้วก็อึ1ก้อน แต่เราเนี่ยไม่สามารถ craft คบเพลิงหมูขึ้นมาใหม่เองได้นะ เลยต้องระวังกันนิดนึงว่าพังแล้วพังเลย ถ้าหมูผู้พิทักษ์ตายเนี่ยหลังจากนี้ก็จะไม่ spawn ใหม่แล้วนะคะสำหรับเทคนิคการเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัยสำหรับคนที่ต้องผ่านบริเวณนี้บ่อยๆ หรือว่าอยากจะได้ประโยชน์จากแสงสว่างของคบเพลิงหมูโดยไม่ต้องเจ็บตัว ก็สามารถทำได้คือไล่ฆ่าหมูผู้พิทักษ์ในโซนนี้ให้หมดทุกตัว ระหว่างที่มันยังไม่ respawn ใหม่นะคะ ก็รีบหาอุปกรณ์มาสร้างกำแพงล้อมรอบคบเพลิงหมูแต่ละจุดให้ครบ พอถึงเวลาที่พวกมัน respawn ใหม่ก็จะเกิดมาภายในรั้วปิด ที่ไม่สามารถวิ่งออกไปต่อยหน้าชาวบ้านเขาไปทั่วได้ เพียงเท่านี้พื้นที่โซนนี้ก็จะปลอดภัยแล้วก็ยังได้แหล่งให้แสงสว่างแบบไม่จำกัดฟรีๆแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องนึงคือในคืนพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยพวกมันก็ยังจะกลายร่างเป็นหมูปีศาจได้อยู่ ซึ่งพวกหมูปีศาจเนี่ยสามารถพังกำแพงได้ใช่ไหมวิธีแก้คือเราจะต้องวางอาหารอะไรก็ได้เอาไว้ใกล้ๆกำแพงเพื่อล่อให้หมูปีศาจเนี่ยโฟกัสกับการพยายามวิ่งออกไปกินอาหารมากกว่าการที่จะทำลายกำแพงนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆละกันจำได้ว่ามีน้องมาขอกันในคลิปไหนสักคลิปหนึ่งนี่แหละจำไม่ได้ละ ก็หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุดท้ายก่อนจากกันไปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่ donate มาเป็นกำลังใจในการทำคลิป ประกอบด้วยคุณคักซาเจ้าประจำที่ donate มาเลี้ยงข้าวกัน 5 ดอลลาร์ แล้วก็คุณวอเชอร์ 1.52 ดอลลาร์ด้วยนะคะแล้วก็เพิ่งรู้ด้วยว่าคุณคักซาเนี่ยสมัครมาเป็น member ผู้ดูแลสวนกุหลาบในชื่อวาลอสที่ประกาศไปในน่าจะคลิปที่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ support มาทั้งสองทางเลย ขอบพระคุณเพื่อนๆทั้งสองท่านจากใจจริงเลยนะคะ